มีพวกสีกาพวกโยมพ่อโยมแม่ที่จะมาทำบวชนะคะ ก็เตรียมชุดพานปรงผมให้คนละชุดละชุดค่ะ ช่วงนี้มีเสียงเพลงนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ ท่านพระครู กำลังโกนหัวให้ลุงพลค่ะ ท่านใจเย็นมากเลยค่ะ ค่อยๆโกน โกนไปหลายคนแล้วแหละ โกนไปหลายรูปแล้วแหละ แต่ว่าเหลือท่านนี้ที่จะมาเก็บรายละเอียด ใบหน้าท่านมีความ อบอุ่นมีความเมตตามากเลยค่ะ
สัพพัง อปาราทัง ธรรมะ เมพันเต สังโฆ กาสะ วันทามิ พันเต สังโฆ สัพพัง อปาราทัง
บวชพระเสร็จแล้วนะคะ เสร็จพิธีตอนสองทุ่ม หลวงพี่หลวงลุงหลวงนะก็ทยอยเดินลงมารับบิณฑบาตกับญาติโยมที่รอใส่บาตรนี้นะคะ เป็นแถวคนยังหนาแน่นอยู่เลยนะคะ นี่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  รอใส่บาตรพระค่ะ นี่นะคะ นี่คุณจำนง
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ย
สาธุ
ไปแล้วลงแล้วเมื่อกี้ สามอันนี้องค์ที่สี่ ห้า แล้ว
ย่ามมีย่ามมีหมดแล้วแต่บอกว่าให้ใส่บาตรเขาบอกให้เก็บย่ามไว้ครับ
เอาขึ้นไปเอาย่ามไปให้ ย่าม เอาใส่มือปิดบาตร แขนเอา ปิดบาตรใส่ใส่แขนใส่แขนไม่ต้องใส่บาตรเมื่อกี้ไปห้าแล้ว ลุงพลองค์ที่เก้า
ฮะ แล้วนั่นแหละ
ใช่ไหมเมื่อกี้ไปห้าแล้ว
เฮ้ยมีคนตกใจเลยโอ้ยเมีย เฮ้ยมีแบ่งด้วยแบ่งแล้วเต็ม บนนั้นนี้นานๆหน่อยนะ
ต่อแถวสุดท้ายก็ถ่ายรูปได้ค่ะ เปิดเปิดไม่ได้แกะเปิดไม่ได้กะแกะ
อ่ะลุงพลแกะสาธุ สาธุสาธุลุงพล
ไม่ได้เปิดบาตรไม่ได้เปิดบาตรให้เพื่อนนะ
สาธุ แล้วแล้วลุงพลเขาก็ไม่ได้นั่นด้วยไงสาธุ สาธุ สาธุ สาธุ
ป้าจีแล้วโอเคได้ไหนย่าม
ไปพร้อมกับตาลปัตรนี่ สาธุ
ไปแล้วแต่ว่า
สาธุ สาธุ
ข้าวข้าวพระไหม